ว่าไงเพื่อนสาว
ว่าไงจ๊ะเพื่อนหญิงวันนี้มาหานี่มีอะไรมาเล่าไหม
ก็ที่บ้านฉันนะสิฉันก็นั่งนั่งนอนนอนอยู่ก็ปวดหลังปวดหลังฉันก็ไม่รู้ว่ามีใครมาทำของใส่ฉันหรือเปล่าเนี้ย
หรอ
อุ๊ยแต่บ้านเธอโซฟามันนุ่มนะแล้วเธอซื้อที่ไหนเนี่ย
โอ้โหนี่เลยจ้าเพจนี้เลยเพจนี้เลยเป็นเพจของฟรีฟอร์มเฟอร์นิเจอร์นะเขาไม่ได้มีแค่โซฟาด้วยเขามีเฟอร์นิเจอร์หลายแบบเลยลองดูลอง
เออ โอ้โหเธอโซ
ราคาถูกด้วยนะ
โอ้โซฟามันเหมาะกับฉันมันสวยมากอุ้ยเธอเธอฉันเอาตัวนี้ฉันเอาตัวนี้แต่เธอสั่งให้ฉันหน่อยนะฉันสั่งไม่เป็น
ได้ ได้จ้ะตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เอาตัวนี้เลย
โอเคฉันพักเลยนะ
เออ ได้เลยอุ้ยฉันจะมีโซฟานุ่มๆไว้ใช้แล้วอุ๊ย
ดีใจด้วยนะ
ดีใจมาก
ดีมากเลยนะ นุ่ม
เนี่ยเรียบร้อยละเรียบร้อยละ
อุ้ยรอรับของที่บ้าน
พรุ่งนี้ไปส่ง
เฮ้ยเลิศมากอุ้ยมันไวขนาดนี้ฉัน
ใช่ใช่แล้ว
สั่งตั้งนานนะแบบเนี้ยเธอ
ฉันรู้ฉันมาหาเธอตั้งนานแล้วดีกว่าได้โซฟานุ่ม